ถ่อยมาใช่ไหมก็ต้องถ่อยกลับ คุณเป็นผู้ดีผมก็ผู้ดีกลับ จะทำจริงไง ไม่สนใจ ผลประโยชน์ของชาติต้องมาก่อน แผ่นดินไทยต้องมาก่อน ไล่ดูว่านี่คือแผ่นดินแผนที่ประเทศไทยขีดไปเรื่อยๆเฮ้ยแล้วตรงนี้ มันเข้ามาอยู่ได้ยังไง เอาออกไป เพราะที่นี่เป็นเขตประเทศไทย ไม่มีสิทธิ์มาอยู่ คุยกันออกหรือไม่ออก ถ้าไม่ออก1 2 3ใช้กำลัง แล้ว4 คืน 5 วัน เราได้ทำแล้ว การเจรจาต่อรองทุกอย่าง หัวใจคิดเสมอว่าเพื่อแผ่นดิน เพื่อคนไทยทั้งประเทศ เท่านั้นแล้วสิ่งที่แสดงออกไป มันจะไปอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ทุกอย่าง เป็นบุคลิกของทางทหารที่ จะต้องปฏิบัติ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่แม่ทัพเป็น สั่งสมจาก การเป็นผู้บังคับหน่วยมาเยอะ ไปอยู่ภาคใต้ก็4 ปี เห็นมาหมด แล้วก็มาอยู่เหตุการณ์ที่ไทยเขมรนี่ รับผิดชอบโดยตรง พูดน้อยๆพูดแล้วต้องทำ แล้วก็รับผิดชอบ